สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลี วันนี้จะพามาทำครีมสูตรหน้าใสหน้าขาวหน้าเด็กนะคะ เหมือนสาวญี่ปุ่นเลยนะคะ เราทำยังไง ผิวของเราถึงจะขาวถึงจะใสเหมือนสาวญี่ปุ่นนะคะ โอเคค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันมั่งนะคะ ในครีมสูตรนี้สูตรดีและก็ง่ายด้วยค่ะ นี่เลยนะคะเพื่อนๆ ส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้เจลว่านหางจระเข้นะคะ ในส่วนของเจลว่านหางจระเข้เขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะสรรพคุณครอบคลุมจักรวาลเลยนะคะสรรพคุณของเจลว่านหางจระเข้เนาะเราจะใช้อยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ1 ช้อนชา เห็นไหมคะเพื่อนๆ1 ช้อนชา ก่อน1 ช้อนชาเนาะ2 ช้อนชา ตัวต่อไปคือนมจืดนะคะ นมจืดนมสดยี่ห้อไหนก็ได้ นมโรงเรียนนมอะไรก็ได้นะคะ ใครมีแบบไหนใช้แบบนั้นนะคะ เราจะใช้อยู่ที่1 ช้อนชานะคะ ในส่วนของนมจืดนมสดเนาะ นี่นะคะ ใช้ไปก่อน1 ช้อนชา ตัวต่อไปนะคะ นี่คือน้ำมันอัลมอนด์นะคะ ใครไม่มีน้ำมันอัลมอนด์ใช้น้ำมัน baby oil Johnson หรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแทนก็ได้นะคะ หรือน้ำมันมะกอกก็ได้นะคะ ในส่วนของน้ำมันอัลมอนด์เขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ให้ผิวของเรากระจ่างใส แล้วก็ช่วยให้ผิวของเรายืดหยุ่นได้ด้วยนะคะ ยังช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ในส่วนของน้ำมันอัลมอนด์เนาะ เราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ นี่ค่ะ ครีมสูตรนี้ดีมากๆเลยนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆทำใช้กันนะคะ ถ้าอยากจะผิวใสผิวสวยนะคะ สูตรนี้สวยจริงๆค่ะ ผิวใสมากๆเลยค่ะ ตัวนี้คือ น้ำมันเปลือกมะนาวนะคะ เคยพาทำไปแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ทำน้ำมันเปลือกมะนาว ถ้าใครอยากทำก็ไปย้อนดูในคลิปนะคะ ถ้าใครไม่มียังไม่ทำก็ ใช้ประมาณครึ่งช้อนเนาะ ใครมีวิตามินซี วิตามินอ e, วิตามินอะไรก็ใส่ไปได้เลยนะคะ ในส่วนแทนน้ำมันเปลือกมะนาวเนาะ ถ้าใครยังไม่มีนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปคือกลีเซอรีนนะคะ ใครไม่มีกลีเซอรีนก็ไม่ต้องใส่นะคะ ส่วนตัวมีก็จะใส่เขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ให้ผิวของเรากระจ่างใสนะคะ ในเวชภัณฑ์เครื่องสำอางเขาจะนิยมใช้มากเลยนะคะ ในส่วนผสมของกลีเซอรีนเนาะ ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ ครึ่งช้อนชาเนาะ กลีเซอรีน นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะ ครึ่งช้อนชาเนาะ หลังจากนั้นเราก็มาคนค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ ครีมสูตรนี้ใช้ได้ทั้งเช้าและก่อนนอนเลยนะคะ เก็บในตู้เย็นได้ 2-3 อาทิตย์เลยนะคะ ครีมสูตรนี้ นี่ค่ะ เนื้อครีมของเขาจะสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นให้เราเตรียมกระปุกเปล่ามาไว้ใส่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆเตรียม กระปุกเปล่าๆแบบนี้นะคะ เอามาไว้ใส่นะคะ นี่เลยนะคะ ขอเวลาใส่กระปุกค่ะ นี่นะคะ เนื้อครีมของเขาเนี่ยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ เป็นเจลสวยมากๆเลยนะคะ สวยใสนะคะ จะใช้ในแก้วค่ะเสียดาย นี่ค่ะ วิธีการใช้ ทาไปเลยค่ะ เช้าก่อนนอนหลังจากเพื่อนๆล้างหน้าล้างตาเสร็จ หลังจากล้างหน้าล้างตาเสร็จทาเซรั่มทาอะไรแล้วนะคะ ลงครีมตัวนี้ไปเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากหน้าขาวหน้าใสนะคะ ในส่วนของนมจืดเนาะเขาก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสอยู่แล้วนะคะ ผิวของเราชุ่มชื้นนะคะ ในส่วนของนมจืด สาวญี่ปุ่นเขาจะ นิยมเอานมจืดนมล้วนๆแบบนี้ ถ้าใครมีแผ่นมาร์กเอาแผ่นมาร์กไปชุบในน้ำนมนะคะ แล้วก็มามาร์กหน้าเลยนะคะ ในส่วนของนมจืดนะ ถ้าใครอยากผิวใสนะคะ ผิวขาวผิวใสนะคะ ผิวอ่อนเยาว์กว่าวัยนะคะทำเลยนะคะ ใครมีแผ่นมาร์กถ้าใครไม่มีแผ่นมาร์กก็ใช้สำลีแผ่นค่ะ ชุบไปในนมค่ะ แล้วก็เอามาโปะโปะไว้ที่หน้า ปล่อยให้เขาแห้งสักพักประมาณสัก 20-30 นาที แล้วเราค่อยมาลอกออกนะคะ หลังจากนั้นเราจะเห็นความแตกต่างของใบหน้าขาวขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ทั้งขาวทั้งใสเลยนะคะ ในส่วนของนมจืดนะ ถ้าใครจะทำแบบนมจืดล้วนๆนะคะ แนะนำให้ทำเลยนะคะ ผิวดีผิวใช้ได้ทุกสภาพผิวด้วยนะคะ แล้วก็ในครีมสูตรนี้ก็ใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยนะคะ ไม่มีการแพ้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆดูอีกนะคะ